ก็สวัสดีสวีดัตครับ วันนี้ Nus Fishing เหมือนเดิมครับ ก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ Nus Fishing จะมาทำคอนเทนต์หมายธรรมชาตินะครับ ลองมาดูทำคลิปหมายธรรมชาติดูนะครับ วันนี้เราก็ มาตกกันอยู่ที่คลองเจ้านะครับ อ่าเป็นคลองสายหนึ่งที่ระบายน้ำ จากลำลูกกานะครับ เราจะเป็นการระบายน้ำลงสู่ อ่า ทางบางปะกงนะครับ ทางฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เราก็จะมา วันนี้เราก็จะมาทำการตกหมายธรรมชาติกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะผลเป็นยังไง เดี๋ยวก็รอรับชมครับ วันนี้เราจะตกเริ่มจาก balance แตะนะครับ ถ้า balance แตะไม่กินหรือยังไงเราอาจจะมีการเปลี่ยนเป็น balance ลอยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงพอดีเลยครับ มาดูบรรยากาศเลยครับอึ๊บ นี่ครับ บรรยากาศคลองนะครับ ก็คลองนี้เขามีการ น่าจะมีการลอกไปใหม่ๆนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีวัชพืช ในน้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะมา ลองดูกันว่าจะได้ตัวไหมครับ นี่ครับ เหยื่อ Nus Fishing ครับ อ่ะ มาเริ่มลองเริ่มตกกันเลยครับ วันนี้เราตกเป็น balance แตะนะครับสองขอ จะหา ระดับหน้าดินกันนะครับ การละเอียด Nus Fishing เลยครับ ด้วยการอ่อยด้วยครับ อ้าวทุนตั้งที่สองข้อพอดีเลยครับ ระดับระยะนี้นะครับ ต่อมาก็เริ่มตกกันเลย น้ำเหมือนจะไหลลึกๆนะครับ ความสุขของนักตกปลาก็ แค่ได้ มองทุ่นครับ ก็มีความสุขแล้วครับ ท่านผู้ชมครับอุ้ย ดอกแรกมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวครับ โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับเป็นตะเพียนครับใสสวยเลยครับโอ้ ก็ ขอหนึ่งนะครับขอหนึ่งขอที่ปลากินเมื่อกี้นะครับขอน้ำเงินนะครับ เป็น เหยื่อไฮเกรด Nus Fishing นะครับแต่อีกขอหนึ่งผมเป็นขนมปังนะครับ ขนมปังผสมลำครับ ช่วยกันครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ นะครับคุณตั้งนะครับที่สามข้อสีสองข้อสีนะครับนิดๆ อ้าวคุณถอนนะครับแสดงว่าเหยื่อร่วงเหยื่อเริ่ม เริ่มมันเป็นนี่ตกเป็น balance แตะนะครับ ถ้าเหยื่อ สะท้อยลงไปแล้วเหยื่อไอ้ทุ่นค่อยๆลอยขึ้นมาก็แสดงว่าเหยื่อหมด แต่เมื่อกี้ป๋ามีการต่อครับไม่ทันครับ โอ้โหโดดหนีเลยครับเมื่อกี้นะครับ น่าจะใช่นะครับ ไปเลยครับ ปลามีอาการ ทุ่นมีอาการตอกเอาไว้นะครับแล้วไม่ทันวัดนะครับ หมายธรรมชาติเราต้องเงียบๆครับดีครับ ปลาจะตื่นง่ายครับ นี้ช่างทุ่นเมื่อกี้อยู่ที่หกข้อสีนะครับถ้ามันลอยขึ้นมาหกข้อสีนี่แสดงว่า เหยื่อหมดนะครับแต่ถ้ามันลอยมากกว่าหกข้อก็แสดงว่าปลากินแล้ว ลอยขึ้นมานะครับถอนก็สามารถวัดได้ครับ เมื่อกี้ปลาน่าจะ กินนะครับ เข้ามาเล่นเหยื่อนะครับแล้วโดนตัวเบ็ดนะครับพอโดนตัวเบ็ดปลาตกใจครับแล้วปลาก็เลยโดดหนีลอยไปเลยครับเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้นี่คือ ไม่ทันตั้งตัวครับเห็นไหมครับ ก็เลยไม่ได้วัดไม่ทันนะครับ ถอนครับแสดงว่า เหยื่อข้างล่าง หล่นมาทีละนิดละนิด ถอนมาเป็นสามข้อแล้วครับ หรือไม่ก็เป็นอาการปลาเข้าเหยื่อนะครับกินเหยื่อ ทำให้เหยื่อมีน้ำหนักเบาลงนะครับทุ่นเลยถอน ที่ตกอยู่เป็น balance แตะสองขอนะครับ อ่ะต่อครับมุ้งนี้ไม่ไปครับต่อไปข้อนี้ครับ รอครับ นี่ครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้เป็นฝูงปลาน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะฝูงปลาน้อยขึ้นหน้าขึ้นข้างๆทุ่นเพียบเลยครับ ถอนมาเป็นสี่ข้อครับ เอาเอาตอกเบาๆ ยังเป็นขึ้นอยู่ที่สี่ข้อนะครับไม่รู้ว่ากล้องซูมเห็นเปล่า กำลังจะถอนมาเป็นกำลังจะลอยขึ้นมาเป็นห้าแล้วครับ ตอกเบาๆครับโดนครับ อือหือจับจังหวะได้พอดีนะครับจับจังหวะตอกได้พอดีนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับโอ้แต้มสวยแต้มนึงครับ ลองดูด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกมาหมายธรรมชาติเท่าไหร่ครับ เพราะว่าหมายธรรมชาตินี่ค่อนข้างต้องใช้เวลาพอสมควรครับ ทุ่นเซตครับที่ อ่ะทุ่นเซตที่ข้อสี่ครึ่งครับ น่าจะ น้ำหนักเหยื่อเอ้ยน่าจะ คอยไม่ตรงที่เดิมนะครับ กำลังใบครับ ก็ เที่ยงยี่สิบนะครับใช้เวลาไปยี่สิบนาทีนะครับสองตัวแล้ว โอ้ถือว่าหมานครับ โอ้โห ปลาตะเพียนทองครับ ยิงตั้งที่สองข้อครับ ก็ ผ่านไปสามสิบนาทีครับสามตัวแล้วครับไหลจมครับปุ๊บโดนครับโอ้โห ครับอันนี้ครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นลูกปลาดุกเป็นปลาดุกนะครับ ค่อนข้างจะกินลึกเลยครับ อ๋อไม่ลึกนะครับอยู่ที่ มุมปากอันนี้ ทุกครั้งผมจะ สีน้ำเงินนะครับจะเป็นเหยื่อ Nus Fishing นะครับเพื่อจะทดลองดูว่า หมายธรรมชาติแล้วปลากินไหมนะครับ นี่นะครับ เบ็ดเบ็ดสีน้ำเงินออกจาก ปลดออกจากปากปลานะครับ เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุกนี่ปลาดุกนาด้วยครับตัวออกจะเป็นสวมีสีม่วงๆนะครับนี่ครับตื่นเต้นเลยครับลิ้นรัว โอ้ ยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพงจริงครับ น้ำมันปลาไปลิตรละจะสี่สิบบาทแล้วครับ คง ไม่ค่อยได้ออกหมายตกปลาสักเท่าไหร่แล้วครับ ค่าแรงขึ้นไม่กี่บาทนะครับ แต่ ค่าน้ำมันขึ้นไปเกือบสิบบาทแล้วครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ เมื่อไหร่เขาจะผลิตรถพลังงานแสงอาทิตย์ก็ไม่รู้ครับ ถอนสุดสายนะครับวางตำแหน่งเดิมครับ ลงตั้งค่อยๆไหลลงครับ ลงที่สองข้อสี่ครับตำแหน่งเดิมครับ เหยื่อน้อยครับ จะขึ้นครับขึ้นตั้งที่ สองข้อสีนะครับ อ่ะ ถอนลงไปถอนนะครับ โดนครับ อือ อ่าปลาหมอนะครับ ปลาหมอกินเม็ดนี่นะครับ กินเม็ดเหยื่อ Nus Fishing นะครับ ไม่เดินไป โดนครับ หมอนะครับ อ่า อ่าวันนี้หมอกินขนมปังนะครับ อือหือ ก็เป็นปลาดุกอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้ อ๋อดุกนาครับ น่าจะเป็นดุกที่ขึ้นลอยเมื่อกี้นะครับตัวไซส์เดียวกันเลยนะครับ กินเหยื่อนะฟิชชิ่งครับ นี่ครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ออกตัวนี้ผลแล้วก็เอามาผสมลำครับลำคั่ว ลำข้าวหอมมะลิครับ ไปต่อครับ แปดนาทีครับ บ่ายโมงแปดนาทีครับ อือหือ ปลาหมอครับ ไหนสวยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการทุ่นกันบ้างดีกว่าครับ นี่ครับ จังหวะนี้ปลาเข้าเหยื่อเลยนะครับเห็นไหมครับ อืมแต่วัดไม่โดนนะครับเพราะว่า ตอกเบาๆนะ ตัวทุนตั้งมีสองข้อสีนะครับ อ้าวถอนครับโอ้ไม่ทันครับอ้าวยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับ โอ้ยมัวแต่มองสว่าง วัดไม่ทันเฉยเลยครับโอ้เสียดายครับ ยังอยู่นะครับ อืมสว่างก็จะมานะครับ ต่อดูนะครับ ถอนครับนิดนึงครับ อืม ถ้าถอนมันจะเป็นสามข้อนะครับ อืมไม่โดนครับ โดนครับ ยังครับ โดนครับอือหือดอกนี้ลงไปเป็นโดนเลยครับ อือหือ เห็นไหมครับเมื่อกี้ครับทุ่นครับ ลงเป็นโดนเลยครับ ปลาครับค่อยๆไหล ไหล เอ๊ะ พ่อครับ ครับ ก็ สองชั่วโมงกับสามสิบสองนาทีครับ แดดมันร้อนครับนั่งไกลคันไปหน่อยครับวัดไม่ทันครับพาถอนนะครับปลาเข้าเหยื่อครับถอนนะครับ เล็กซี่พ่อครับ ไหลจมครับวัดครับโอ้ยโดนครับเห็นไหมครับโอ้ย สวยงามครับ อ่า ปล่อยไหลจมครับ ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ตก ไหลจมครับโอ้ย อืม ไหลจมหายเลยครับเมื่อกี้นะครับ น้องตะเพียนทองครับอือหือ อ๋อ นี่ครับ ผลงานครับก็ กับเวลา ไม่ถึงสามชั่วโมงครับ ปลาดุกนาครับสองตัวครับ ตะเพียนทอง สองตัวนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนสองตัว แล้วก็ลูกสวายสองตัวปลาหมออีกห้าหกตัวครับ ก็ถือว่า ได้กับข้าวเย็นแล้วครับ วันนี้เราก็ตกเป็น เหยื่อ Nus Fishing นะครับกับ balance แตะสองคอนะครับกับหมายธรรมชาติ ยังไงก็ถ้าชอบใจนะครับอย่าลืมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกับ Nus Fishing ครับอย่าลืมกดถูกใจครับ กดติดตามครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ และที่สำคัญ แชร์ด้วยครับ ไว้กันไว้พบกับ Nus Fishing ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย